โอ้โหไม่เอาไม่เอาไอ้นี่
เฮ้ย
เห็นละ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 
โอเคน่าจะตอนนั้นแหละ
โอ้โหไม่ตายไอ้ทีวะ เฮ้ยตัวแจมตัวแจมบนเขาบนเขาบนเขา
สุดสุดสุดบนหัวพี่ข้างๆมันขึ้นไปหาพี่ พี่ตูนข้าง
โอ้ยเอาชัวร์เอาชัวร์ก่อน
ๆผมช่วยพี่มาแล้ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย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 
บนเขา เอาตัวนี้ก่อนพี่ บนเขาพี่
โอ้โห
เฮ้ย
พี่หายอ่ะ
ลงลงพื้นลงพื้นลงพื้น
ลงมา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 
สองตี้แน่เลย
ลงนี่ลงลงพื้นเลย
น่าจะ
ลงพื้นลงพื้น อย่ายิงผม สวยสวยสวย เฮ้ยบินก่อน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 
ไม่มีคนยิง
เปลี่ยนไม่ได้ที่นั่งมันเต็ม
อยู่ไหน
บินก่อนบินก่อน
นี่ไง
เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียง
ยิง
โดนหัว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 
หน่อยเอียง เอียงหน่อยเอียงหน่อยเอียงหน่อย เฮ้ยมันบินมันบินมันบิน
ระวังยิงโดนมังกรตัวเองนะพี่เรื่องมันลดไวเฮ้ย
ใช่มันมันต้องเอียงเอียงเต๋าเต๋ามึงต้องเอียง
เอียงไงวะ
โอ้โหกูลงละกูลงละ
ตามเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดกูไม่พร้อม ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
โอ้โหหัวสี่ เฮ้ยเอ้ย
มังกรแตก
มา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 ช่วย
ชุบได้ป่ะชุบได้
ตรงเอ้ยตรงนี้รอดเหรอ หุยขวาซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ยข้างหลัง
มุมนี้มุมนี้ต้องมุมนี้ต้องมุมนี้
เฮ้ยใครหายไปคนนึงวะ เบอร์สี่ปลาปลาน้ำได้ปะปลาน้ำได้ปะ
กูเนี่ย
ยังไม่มีพี่
รีบชุบเลยทันอยู่ทันอยู่
อะไร
ยี่สิบวิ
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจอแล้ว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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเอาเลย น็อกหนึ่ง สวย
น็อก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 
นี่หลังรถหลังรถหลังรถครับ
หมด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 แล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
อันนี้บอทอันนี้บอท
สวยเฮ้ยยังไอ้นี่บอท
รวยรวยรวย
โหรวยจริงอันนี้รวยแล้วอันนี้รวยแล้ว
รวยเละ ทีนี้แหละ เฮ้ยฝั่งนู้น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  เห็นบินอยู่นะบินอยู่นะบินอยู่นะ
ไหนอะ
เปิดแล้วป่ะเฮ้ย
มีฟิวมามีฟิวมาโอเคโอเค
กูจิ้วใคร หัวหนึ่ง
อุ้ยสวยสวยสวย
ล้มหนึ่ง
สวยมาก
อุ้ยเชี่ย
โหฟิวจัง
เฮ้ยมันหลบหลังไอเนี้ยมันหลบหลังไอกำแพงตรงนี้อยู่อะ
หัวหนึ่ง ล้มสอง
สวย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  mark หน่อย
อ๋อ
mark หน่อย mark หน่อย
โอเค
ล้มสอง
โอ้โหภาพไม่โหลด
ยเฮ้ยมันเหลือสองคนนะ
สี่นัดคุ้ม
เล่นเล่นเล่น safe safe หน่อย
โอ้ยวง
ไหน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  เห็นละ
มีสะพาน
โดดน้ำมันอ่ะ
เอาดิ
ไหนมันโหลด
เฮ้ยเหลือคนเดียว
คนเดียวโอ้โหมา แพ้แพ้ควรเลิกเล่นอ่ะ
ไป ไปปู้ยี่ปู้ยำมัน
เดี๋ยวได้แพ้จริงนี่หา
น่าจะอยู่แถว
เอา
อันนี้มานี่มาเอาเลือดมาเอาเลือด
อ่านี่เพื่อความชัวร์
อืม
มีไหม
แม่งหลบใต้สะพานแน่เลย
เฮ้ยหลังหลังโอ้โห
เนี่ยข้างหลัง
อะไรของมันวะ
ไปตอนไหนวะ
มันว่ายน้ำจากนี่แน่เลย
ป้อม
เป็นสเกลให้นะเป็นสเกลให้
ระวังหินเอส อี นะ
ไปด้วยคน อ้อมขวาให้อ้อมขวาให้อ้อมขวาให้
ตามผมตาม
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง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 
เดี๋ยวเพิ่งน็อกนะ
อ่าชั้นเลย
นี่พี่ตูนเอาเลยเอาเลย
นี่ไงฉลามชน
สวยดีครับ
ไม่น่าเลย
อืมอืม
ฉลามชนเนี่ยคอนเทนต์ ช็อตเดียวก็เท่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสวัสดีครับ